โอเคนะครับ ตรงนี้เป็น ถนนสายเอเชียนะครับ ถนนสายเอเชียเนาะ เดี๋ยวพาไป ไหว้สักการะพระพรหมนะครับ ก็ เส้นนี้ถ้าผมเดินทางกลับต่างจังหวัดผมก็จะผ่านประจำนะครับ เดี๋ยวเรากราบสักการะท่านด้านล่างก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชม ความสวยงามของท่านกันใกล้ๆนะครับ นี่นะ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสขับรถผ่านถนนสายเอเชียก็ แวะมาไหว้สักการะสงฆ์ ท่านได้นะครับ อากาศโอ้โหเข้ามาในวิหารศาลาแล้วเย็นเย็นสบายมากเลย ต่างกันกับข้างนอกมากเลยครับด้านในเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวมี ไหนๆก็มีโอกาสมาแล้วเดี๋ยวไปถ่ายภาพสวยๆจับง่ามหนังสติ๊กภาพสวยๆกันด้านนอก
เดี๋ยว
ผมจะขออนุญาต ถ่ายรูปกับ ไอช่อนยักษ์สิงห์บุรีหน่อยนะครับไหนๆก็มาแล้วเนาะ โอ้สวยๆนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพกับไอช่อนยักษ์หน่อยนะครับ เก็บไว้ดูนะครับ จริงๆผมไม่ได้ยิงลูกกระสุนนะครับผมแค่ทำท่าทางเนาะ ถ่ายเก็บไว้ครับเก็บไว้ดูนะครับเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดินทางไปตามสถานที่ที่สวยๆเดี๋ยวผมจะพยายาม เก็บภาพมาฝากกันนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ